อืม คอทะเล
ก็เมยบ่เห็นเหรอ
ฮะ
ทิ้งที่ก็เมยบ่
ว่ามือตัวน้อผู้จัดไว้เอาตัวเฮ้ย
เออ
โอ้ย
เนี่ยว่าจะรอว่ามูเห็นบ่
คนบ่หุ้นหู
มื้อใดก็รอมาเจอนั่นเนาะ
โอ้ยสูตรใส่คนหูก่อน
เนี่ยโขงดังเลยเขาบอกเขาตัดไป
ย่าบอกตัดมือเลยตัว
พูดให้เจ้ากินละลาเพื่อเฮ็ดงานหนัก
แม่นกิน
โอ้ยหนักมือเขามาคือตัดตัว
โอ้หนัก
ยังจะเอาบ้านนั่นสิเขาสิตัดอยู่นี่หมุกหน้านี่เขาสิตัดอยู่
กินบ่ได้ได้กันเมื่อยเนี่ย
กิน
ตัดที่มืดนั่นน่ะมัน ยาวโพด
ไม่เนาะ
อืม ยาวอยู่นี่
ที่ไหนเนาะ
ที่ใดอยู่เลยอันเอามาใส่ประโยชน์ได้ตรงนี้
รถอีแจ๊กแก้วบ่พี่จอดอยู่บ่ รถอีแจ๊กแก้วบ่คัน โอเค
ไป
ผลออกมันเหมือนใหม่นะ
ไปแก้ไม้แล้วนั่นเอาไปแก้ไม้
สั้นจูดด้วย
ไปแก้กี่เฮือแล้วนั่น
สัตว์จูดเด้ว่าซั่น
จูดได้
แกมาซอยดอก เอาหล่อมาอยู่
ผลออกมานั่งมันจะแปลง
แกไม่สองตัวก็รบเรื่องเรื่องโอ้ตัวบ่ฮอดหน้า โอ้ย 3 เมตร
แล้วไปแล้ว
คอยสู้คนนะ
จำเนี่ย
ละมานี่ละพอดีละ มา
พอแล้ว
ว่า
มันนี่เราต้องควรมาก
เราแวะกินรถแล้ววะ
หมูคนมันต้องใส่น้ำปลาไปก็บ่ใส่ เจ้าก็เอาไข่ไข่
เอ้า
กินง่ายกินได้เลยนะ
ส่วนแก้วใช่
ไปใส่เสื้อแดงไป นะ ไปใส่เสื้อแดง
มุ่นครับ
ฮะ
มุ่น
บ่
ครับ
เขาบอกกินอยู่นี้ก็ไปกินอยู่โคตาคนว่ากินกินแซ่บว่า
เออเออเออ
ปัจจุบันก็ยังกินอยู่เนาะ
เรื่องนี้บอกจะไหวเอาพัดไปทั้งเล่าเนี่ย
เดินไม่ยากเดินไม่ยากไม่ยาก
น่าบ่ใหญ่อีกแล้ว
ยากเรากินที่เราดอก
ยากแม่บ่ยากนะบ่
แม่นเนาะคนเฮ็ดเวียก
ก็จันมันสิแล้วบ่
แม่น
เอาใจกันนี่แหละเนาะ
ดีแล้วดีแล้ว นี่ของหวาน
แซ่บบ่ลูกบาท
มื้อนี้คือเห็นโผล่มาวะ สารวาดคือเห็น
บ้านบ่มีวัดบ้านพระพนีองค์เดียวบ่
แหม
ว่ามีสามมีสี่
อ่า
กิน
มดมาเบิดบ่มดมาเบิดบ่อยู่ลำหัน
เออบ่เห็นเนาะนี่มีก็ฝากได้สีก็ฝาก
บ่ได้ลงยังเทื่อเนาะ
เออ
ไม่เห็น
เป็นจังแล้วบ่เบิ่งหมู่
กูลงกูมือกูจักว่าอยู่บ่อยู่
อันนี้มาเพิ่นมาบอกแล้วบ่ได้ฉัน นะ
นี่จะว่าเอานิ้วบอกกันก็มัน
นั่นแหละบอกเล่าเลยเด้ออันนี้ว่า
ว่ามันจะน่าจะ
ว่าเพิ่นมาสาร
แต่มาที่ก็ฝากที่ก็ฝากมา
ทั้งพ่อเหรอ
ไปพ่อนมือ
ยายพ่อน่ะก็ผากมาบอกเล่าแล้ว
บอก
ปากอยู่
บอกว่าทุกคนแหละ
แม่เอาไปใส่รถตู้หูบ่ว่านี่
เดี๋ยวไปที่น้ำไหล
เออน้ำไหล
น้ำเสีย
น้ำเสีย
มันได้น้ำขึ้นบ่ไปไหนไหนเอาใส่กระติกบ่
เราไปคนอยู่คนอยู่ไม่
กินกิน